วันนี้พวกเราแผ่งงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสสสอยู่กันที่โรงเรียนวัดคณิกาผลแขวงป้อมปราบเขตป้อมปราบสตุพ่ายกรุงเทพมหานครซึ่งจุดเด่นของย่านนี้นะคะนั่นก็คือความเป็นวัฒนธรรมไทยจีนนั่นเองซึ่งโรงเรียนเนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมคณิกาผลนิวไชน่าสไตล์ไร้ไขมันกิจกรรมภายใต้โครงการอยาปล่อยให้เด็กอ้วนลดหวานมันเค็มเพิ่มผักและผละไม้ระยะที่สอง บอกเลยนะคะว่าประทับใจตั้งแต่เริ่มเลยค่ะเพราะน้องๆนายยกขบวนเชิดสิงโตมาต้อนรับแบบอลังการงานสร้างแล้วยังให้ถุงเงินกับปุพานนะคะเพื่อใช้ในกิจกรรมฐานแรกนั่นก็คือคาิกาเมาก็ตตลาดจำลองเพื่อสุขภาพซึ่งจะมีน้องๆนักเรียนมาเปิดบูธขายของกินต่างๆเช่นบัวลอยน้ำขิงซูชิเต้าหู้ไข่สลัดโรและทองพับใบหูเสือ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของกินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลยอร่อยมากม <c oughs> ัากรอบทอลายเมื่อชอบและกินกันจนหนำใจแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดกิจกรรมและดูโชว์ทั้งหมด3โชว์ซึ่งโชว์แรกนะคะจะเป็นโชว์ตีกลองจีนจากน้องโรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์ต่อด้วยการแสดงเต้นประกอบเพลงจากโรงเรียนพระพิเรนและปิดจบด้วยการร้องเพลงสุดไพเราะจากโรงเรียนวัดคณิกาผล บอกเลยนะคะว่าโชว์ของน้องๆเนี่ยทาเอาทุกคนตะลึงไปเลยทีเดียวเพราะแต่ละคนนะคะคือเก่งกันมากๆหลังจากดูโชว์จบแล้วนะคะเราก็จะได้ชมกิจกรรมฐานต่างๆซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่บูรณาการความรู้ในห้องเรียนและการออกกําลังกายได้อย่างลงตัวและสนุกสนาน <Woo! S 1> เช่นกิจกรรมตีหมวยชนลดน้ําหนักกิจกรรมกังฟูแฟตไฟติง้งและกิจกรรมที่พวกเราชอบมากๆเลยค่ะนั่นก็คือกิจกรรมดรกก้อนฟลอ เป็นเกมบันไดงูนะคะที่จะสอนแต่ความรู้เรื่องการคำนวณสารอาหารที่ทั้งสนุกและได้ความรู้ไปในตัวบอกเลยนะคะว่าคณิกาผลนิวไชน่าสไตล์ไร้ไขมันนอกจากจะช่วยนำเสนอความสวยงามทางวัฒนธรรมแล้วเนี่ยยังเป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆได้เรียนรู้เรื่องโภชนาการและการคำนวณสารอาหารที่ถูกต้องเป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับใครที่ชื่นชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะกดติดตามได้เลยค่ะ พวกเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายที่รอทุกคนมาทัวร์ไปได้วยกันนะ